ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันมาดูสถานการณ์ในการผลิตลิ้นจี่ของ
ครับ
ตำบลเหมืองใหม่ซึ่งอยู่ในเขตอำเภออัมพวาของสงครามนะคะได้มีโอกาสมาเจอกับพี่กำนัน นะคะสถานการณ์ของการติดดอกออกผลของลิ้นจี่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างช่วงที่ออกดอก
ประมาณมกรานะครับแล้วก็ทีนี้พอมันออกแล้วพอเริ่มบานฝนตกพอฝนตกลงมานี่หมดเลยครับไม่มีเหลือเลยครับของผมนี่ก็มาตุดชุดหลังนี้
เป็นการติดครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ถือว่าโอเคดีกว่าไม่ได้เลย
กดดีแล้วครับดีกันไม่ได้เลยครับ
ดีกว่าไม่ได้เลยมีตำบลไหนที่รู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์การติดผลของเขาเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันยังไงนี่พอได้ข้อมูลไหมคะ
ครับ ตำบลแควอ้อมนี่รู้สึกจะเยอะนะฮะ ของแควอ้อมแต่แถวข้างทางผมไม่เห็นนะแต่ข้างในผมไม่ได้ดู ก็มีเยอะนะแต่จะเยอะแต่แถวข้างทางแต่ข้างในส่วนเขาลึกๆจะไม่ค่อยมีแต่ว่าบางแห่งที่ข้างในเขามีติดก็มีนะฮะมีเหมือนกันครับแต่ว่ามันส่วนน้อย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ จังหวะที่ทำให้เขาติดครั้งที่สองได้นี่ทำอะไรช่วยเขาหรือเปล่า
คือครั้งที่สองนี่คืออย่างนี้ครับคือพอออกมาแล้วเนี่ยคือเขาบานก่อนนะบานก่อนเราติดลูกก่อนแล้วผลถึงได้ลง
ค่ะ
นะครับถ้ามาผลลงช่วงนั้นก็อีกแล้วครับก็อดอีกอ่ะคือเขาติดเป็นลูกก่อนแล้วแล้วผลถึงได้ลงมา
ค่ะ ค่ะ
ก็นี่เป็นโซนดี
ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้สามารถเก็บเกี่ยวแล้วไปขายได้เนี่ยพันธุ์ค่อมแท้ของแม่กลองเนี่ยได้ประมาณ
ผมว่านะประมาณเมษาไปปลายเดือนนะครับแต่ว่า20นี่ก็อาจจะมีหักบ้างแล้วล่ะนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นช่วงที่ว่ายังไม่จัดจริง
ค่ะ
นะครับก็เนี่ยอย่างนี้ครับจะวันที่20จะได้หรือครับ
ค่ะ
มันไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งงานลิ้นจี่เราปีนี้เริ่ม20
วันที่20มันก็อาจจะมีขายบ้างแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนน้อยหรืออาจจะยังไม่จัดอย่างเงี้ยแต่จริงๆอีกอย่างถ้าไม่จัดนะถ้าปอกเปลือกไปแล้วถ้าข้างในแดงมันสีชมพูนั่นแหละแกจัดครับ
อ๋อค่ะวิธีสังเกตบอกผู้บริโภค
นะ ครับมันจะหวานครับจะหวานครับ
ค่ะค่ะ นะคะ
แต่ว่าถ้าเปลือกในยังขาวๆอยู่เนี่ยยังไม่หวานครับจะเปรี้ยวๆ
ค่ะ ในช่วงที่เราจะทำเรื่องของคุณภาพผลแล้วก็รสชาติเนี่ย
ของผมจริงๆแล้วก็ใช้ผสมผสานกันนี่แหละครับคือช่วยกันไปนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าจะอินทรีย์อย่างเดียว มันก็จะช้าเขาก็ต้องมีวิทยาศาสตร์เคมีเข้ามาช่วยด้วยครับ
เคมีเข้ามาช่วยนะ
13 13 21ช่วยลดหวานครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่รายงานให้เห็นสถานการณ์การผลิตลิ้นจี่ในช่วงระยะเวลากลางเดือนเมษาที่เก็บมาฝากในครั้งนี้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและในวันนี้นะคะรายการต้นไม้ใบหญ้าของเราถือโอกาสมาตามสถานการณ์การติดดอกออกผลของลิ้นจี่ของชาวจังหวัดสมุทรสงครามกันอีกอำเภอหนึ่งที่อำเภอบางคนทีตำบลบางสะแกนะคะ
ที่ทาง ครับครับ
ซึ่งได้มีโอกาสมารู้จักกับเจ้าของสวนลิ้นจี่เก่าแก่ของที่นี่เลยนะคะก็คือเฮียทิว
ครับ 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 อ๋อที่นี่มันดินดีแล้วก็น้ำพร้อมนะ อากาศถ้ามันมีช่วงไหนมันมีอากาศหนาวในลิ้นจี่ที่นี่ได้กินทุกปีครับ สมุทรสงครามจะปลูกลิ้นจี่พันธุ์ดีๆหลายพันธุ์พันธุ์ค่อมพันธุ์กะโหลกพันธุ์สำเภาแก้วพันธุ์จีนแล้วพันธุ์ไทยแล้วก็ไทยใหญ่ มีทั้งหมดประมาณเกือบ20สายพันธุ์ที่นิยมกันมากที่สุดก็พันธุ์ค่อม เพราะว่าส่วนมากเราจะขายคน ต่างจังหวัด
สำหรับสถานการณ์ของการติดผลปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้มันหนาวน้อยช่วงแรกมันออกมาแล้วก็ดินฟ้าอากาศมันไม่ดีเรื่องไง มันกระทบร้อนเลยร่วงหมดรุ่นแรกไม่มีเลยแล้วมาในรุ่นที่2ก็ติดน้อยคือว่าคำนวณกันว่าประมาณ 1,000 ตันเองรุ่นน้อง ธรรมดาถ้ามีเยอะๆก็ 6,000 ถึง 8,000 ตัน
กับงานลิ้นจี่ก็ยังคงต้องเดินหน้ามีกันทุกปี
เดินครับ ครับการจัดงานนี้ก็ประมาณวันที่22
ค่ะ
เมษายนถึง 26
ค่ะ
แต่ถ้าลิ้นจี่มันมากหน่อยท่านผู้ว่าก็บอกว่าจะต่อให้สัก 2-3 วันแต่นี้แล้วแต่สถานการณ์นะ
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างจะติดช้าไปนิดนึง
ใช่จะช้าไปหน่อยครับครับ
นะคะแต่สถานการณ์และภาพรวมของการติดผลและก็ให้ผลผลิตนั้นเนื่องจากว่าในรุ่นแรกเนี่ยมันเสียหายค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นที่2ที่จะออกมาให้ผู้บริโภคได้มาชิมกันจริงๆเนี่ยมันอาจจะล่าช้าหน่อยหนึ่ง
ค่ะใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในช่วงงานอาจจะมีไม่มากแต่หลังจากงานแล้วถ้าใครมีโอกาสมาที่สวน
ใช่ครับ อาจจะมี ครับมาได้ครับ
นะคะแล้วก็ได้ทราบว่าสวนในแต่ละตำบลแต่ละอำเภอนั้นเขายังมีติดมีผลขนาดรุ่นต่างๆให้เห็นนั่นน่ะ
ใช่มีหลายรุ่นครับให้จีนครับ
นะคะมีหลายรุ่นนะคะในสภาพแล้วเนี่ยเท่าที่มาสังเกตการในวันนี้เนี่ยนะคะพรุ่งนี้มาติดตามเรื่องราวของการมาเยี่ยมสวนของเกษตรกรหรือว่าชาวสวนในเขตจังหวัดสมุทรสงครามกันต่อนะคะ
ครับ นะ
ท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันยังคงมาอยู่ในพื้นที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะอยู่ที่สวนของคุณทองทิวเป็นลักษณะสวนผสมผสาน
ใช่ครับ
นะคะแต่มีลิ้นจี่เป็นพระเอก
ใช่
ค่ะแล้วก็มีส้มโอ
ครับ
ลิ้นจี่พันธุ์ค่อมที่มันเป็นพันธุ์เก่าแก่ดั้งเดิมของเราเนี่ยเรื่องของการติดผลโดยธรรมชาติ
ถ้าติดผลนี่ต้องให้หนาวอย่างเดียวครับประมาณ16องศาถึงต่ำแล้วนะ
ต้องนานสักแค่ไหนอากาศหนาว
ประมาณ7วันถึง15วันถ้าเต็มที่ประมาณ15วันถึงจะเริ่มออกแต่ว่าต้องหนาวกุนๆจาก20อะไรลงมาเรื่อยๆจนถึง16องศานะก็จะออกนะครับ
ค่ะนั่นหมายความว่าต้นเขาต้องสมบูรณ์ด้วย
ครับ ใช่ต้นสมบูรณ์
ผ่านการพักตัวมาแล้วด้วย
ครับ ปีนึงก็จะออกไปอ่อนเนี่ยประมาณ2ครั้งหรือ3ครั้งถ้าต้นไหนออก3ครั้งนี่จะสมบูรณ์มากถ้าครั้งเดียวนี่ก็ยังพอได้แต่ถ้าไม่ออกเลยนี่พอออกดอกมาแล้ว
ค่ะ
ลิ้นจี่จะลูกจะไม่ใหญ่จะไม่สมบูรณ์เลยลูกเล็กๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าจะให้เขาได้ดอกจริงๆมันจะอยู่ที่เดือนไหนคะ
ปลายธันวาต้นมกรา
แล้วธันวาที่ผ่านมา
ออกรุ่นหนึ่งแต่ว่ามันโดนอากาศร้อนไงสลัดหมด
เอ่ย
แล้วก็มาอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยมาติดแต่รุ่นหลังเนี่ย
ค่ะ ค่ะตอนนี้ชาวสวนก็เลยตั้งหลักใหม่
ครับ ใช่ครับ
อันนี้เริ่มพัฒนาสีแล้วใช่ไหมคะแต่เราคาดว่าอีกสัก20วันได้ไหมคะ
ใช่ครับครับ ถ้าจะให้ดีนะพัดสีแล้ว25วันกำลังสวยแต่ว่าปีนี้งานมันเร่งอาจจะต้องหักก่อนบ้างนิดหน่อยครับ
อ๋อ ค่ะ หลังจากที่เขาติดอย่างนี้แล้วแล้วอากาศบ้านเรามันแปรปรวนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอยู่ๆมันหนาวขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยมันกระทบอะไรบ้างไหม
ครับ ใช่ จะ แดงช้าหน่อยแล้วจะสุกช้าครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าลูกเล็กๆโดนฝนนะจะร่วงหมดเหมือนกัน
ค่ะ
มันกำลังของมันต้านทานไม่ไหวแต่อย่างนี้ตอนนี้โดนฝนไม่กลัวนะ
อืม ช่วงเนี้ยต้องให้ปุ๋ยต่อหรือยัง
ช่วงแดงเนี้ยให้ได้ครับเพราะว่าจะช่วยทั้งลูกทั้งมันหลังพอเราหักไปแล้วต้นมันจะสมบูรณ์ไม่บอบช้ำมาก
ในส่วนของเฮียทิวเองเนี่ยมีการอนุรักษ์พันธุ์หรือสร้างพันธุ์เอาไว้เพิ่มเติมบ้างไหมคะ
มีครับชำกิ่งพันธุ์ไว้ขายเพื่อขยายไปจากคนบ้านเราบ้างแล้วไปต่างจังหวัดบ้างที่เขาสนใจอยากซื้อไปปลูกนะ
ค่ะการจะเลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีเนี่ย
เราต้องซื้อกับคนที่เคยมีประสบการณ์แล้วก็แบบว่าพันธุ์แท้ต้องรับรองว่าเป็นพันธุ์แท้ของสมุทรสงครามหรือถ้าเราไม่แน่ใจก็ถามพวกเกษตรจังหวัดอะไรพวกนี้เขาจะรับรองว่าพันธุ์เรานี่แท้ไม่แท้คนนี้อยู่ในจังหวัดพื้นที่หรือเปล่าเอาพันธุ์แท้ๆนี่มาขายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เป็นสิ่งที่เก็บมาฝากนะคะจากการที่ได้มีโอกาสมาที่สวนลิ้นจี่ของคนเก่าแก่ ในเขตอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะและในวันนี้นะคะรายการต้นไม้ใบหญ้าถือโอกาสแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับตลาดน้ำเก่าแก่แห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะซึ่งที่นี่คือตลาดน้ำวัดอินทรารามกิจกรรมในเรื่องของงานลิ้นจี่ที่นี่เป็นอย่างไรเนี่ยนะคะรายการของเราขอนมัสการท่านเจ้าอาวาสเป็นผู้ถ่ายทอดให้ทราบกันค่ะ
วัดอินทรามก็บุกเบิก การท่องเที่ยวมา นานมาก โดยเฉพาะงานลิ้นจี่จัดมาตั้งแต่ปี 2511 ก็ 40 กว่าปีแล้ว นั้นเราจึง ช่วย ชาวบ้านได้มาก เพราะว่าการที่วัด ได้มาแสดงศักยภาพในการช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย หนึ่งเราก็ไม่เก็บค่าร้าน ของประชาชนเกษตรกรนำมาขาย แต่ว่ามีข้อแม้ว่าขอให้เขาขาย ของดีและราคายุติธรรม ถ้าของไม่ใช่ใน พื้นที่นี้เราก็ไม่เอามา นี่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ว่าคนจึงอยากจะมาซื้อลิ้นจี่ที่วัดอินทรามมาก เพราะว่าเราไม่มีการย้อมแมว งานลิ้นจี่ของเราเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะลิ้นจี่อย่างเดียวมีส้มโอ น้ำตาลมะพร้าว ของสวนทุกชนิดน่ะ ตอนนี้เราขยายเป็นตลาดเศรษฐกิจพอเพียง วันเปิดงานวันแรกก็วันที่ 23 เมษายน ไปสิ้นสุดวันที่ 8 พฤษภาคม ทำไมลิ้นจี่จึงแก่ปลายฤดู เพราะว่าปีนี้เราหนาวช้าหนาวนาน ลิ้นจี่จึงมาออกปลายฤดู แล้ว ช่วงโปรแรกก็มีไม่มาก ปลายเดือนเมษายนนี้จะมีไม่มาก แต่ที่จะมากจะมีลิ้นจี่ทุกพันธุ์ตั้งแต่พันธุ์ ค่อมพันธุ์แห้วพันธุ์ไทยพันธุ์กะโหลกพันธุ์ จีน พันธุ์สำเภาแก้วนี่จะแก่ต้นเดือนพฤษภาเพราะนั้นในช่วง1 ถึง 8 พฤษภานี่ โยมมาได้เลย
ตลาดน้ำวัดอินทารามซึ่งถือว่าเป็นตลาดเก่าแก่ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาเพียง7 กิโลเมตรเท่านั้นเป็นอีกทำเลหนึ่งนะคะที่นักท่องเที่ยวและท่านผู้ชมจะได้มาสัมผัสและซื้อหาลิ้นจี่จากคนท้องถิ่น ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ยังคงมาตามดูสถานการณ์การติดผลและก็การให้ผลผลิตของลิ้นจี่ในเขตจังหวัดสมุทรสงครามกันอยู่นะคะซึ่งพี่มนูนนั้นถือว่าทำสวนผลไม้หลายอย่างแล้วก็จะเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นชาวสวนที่ไปขายตรงให้กับผู้บริโภคอยู่ที่ตลาดน้ำวัดอินทารามนะคะถ้าถามสถานการณ์ในเขตปลูกของพี่ซึ่งอยู่ตำบล
ตำบลเมืองใหม่
เมืองใหม่นะคะ
ฮะ ก็ปลูกคละก็ไปส้มกับลิ้นจี่
ค่ะค่ะ
มะพร้าวส่วนน้อย
ค่ะ
แล้วก็ไอ้พวกผลไม้อื่นก็มีแทรกแซงอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ที่ส่วนมากจะเป็นส้มมากที่สุดกับลิ้นจี่
ค่ะ การติดผลของลิ้นจี่พันหนักพันเบาเนี่ยมันการติดมันเป็นยังไงปีนี้หนักไม่ติด
มันพันหนักไม่ออก
ไม่ได้นะคะ
เลยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นในตลาดนี่อาจจะมาจากต่างถิ่น
ออกจากค่อม ไม่ใช่แล้ว
นะคะ
มีแต่ค่อมอย่างเดียวที่มีมากหน่อย
ค่ะ
แต่ก็มีบ้างไอ้กะโหลกก็มีบางต้นก็มีนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่ถึงกับปีก่อนๆนี้
ค่ะ ค่ะเปอร์เซ็นต์การมีผลผลิตที่จะทยอยกันออกมาเนี่ยมันจะมีความเคลื่อนไหวยังไงคะ
จะไปมากเอาเมื่อ ปลายเดือนเมษาละพอลิ้นจี่มันจะได้อายุของมัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไอ้รุ่นแรกสงกรานต์นี่มันไม่มีลิ้นจี่เพราะยังไม่ร่องชาติอากาศหนาวหนาวมากหนาวก่อนก็ออกก่อนนี่อากาศที่หนาว2
ค่ะ
ครั้ง
แต่ก็ถือว่าเป็นภาพรวมว่าลิ้นจี่พันค่อมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสมุทรสงครามเนี่ยก็มีให้บริโภคกัน
มีบริโภคแต่ไม่มาก
ในฐานะที่ค้าขายอยู่ในตลาดน้ำวัดอินทารามมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะคะงานลิ้นจี่ยังคงมีเหมือนเดิม
มีขายแน่ไม่ใช่เฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาคุณก็มาได้
ค่ะ
อาจจะถูกกว่าถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนมากก็อาจจะของมันก็จะแพงขึ้นหน่อย
คือจริงๆแล้วมาวันธรรมดาก็ได้
วันธรรมดาก็ได้มี
ทางวัดก็มีมาตรการไหมว่าไม่ให้ลิ้นจี่จากต่างถิ่นเข้ามาขายในงานลิ้นจี่
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ค่ะ
ลิ้นจี่ที่อื่นมาแล้วจะคนที่ในตลาดนี่จะรู้ลิ้นจี่ยังแก่งกระจานนี่ระยองนี่ปักช่องมาเข้ามาแล้วมันจะไม่เหมือนกับจี่ที่นี่ เพราะหนามมันผิดสีก็ผิดกันควร
ตลาดน้ำตรงนี้ก็ไม่ได้มีแต่ลิ้นจี่
มีส้มโอมีกล้วยมีทุกอย่างขาย
ยืนยันอีกครั้งนะคะเป็นสถานการณ์ของลิ้นจี่ที่จังหวัดสมุทรสงครามในเขตอำเภออัมพวา